สวัสดีครับ ผมเอยุรนันท์จันทยานะครับ ผู้ในการกองประกวดมิสแกรนด์อุดรธานี ใช่ครับ ผมอยู่กับมิสแกรนด์มา สิบ ปีแล้วครับ ตั้งแต่ สองพันสิบหก จนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า ผมเป็นคนหนึ่งครับที่มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นนางงาม จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาอยู่ในสังคมเมือง มีความพยายาม และมีความฝันที่อยากทำตามฝันของตัวเอง และในวันนี้ผมอยู่ณจุดๆนี้ เพื่อสานฝันของตัวเอง นั่นก็คือมิสแกรนด์ได้ทำโอกาสให้กับเด็กคนนี้ที่มาจากบ้านนอก ไม่รู้จักใคร เดินมาด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ได้ง่ายเลยครับ ผมต้องเจออะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็มีสิ่งที่ดีเข้ามาครับ เพราะผมมีผู้สนับสนุนที่ใจดี และสิ่งสุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ช่วย ซัพพอร์ตผมมาตลอดระยะเวลา สิบ ปี มีทั้งเก่าและใหม่เข้ามา ผมขอบคุณมากๆครับ ที่สานฝันให้ผมได้มาถึงวันนี้ และสิ่งสุดท้ายที่ผมจะลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือขอบคุณพี่ณวัฒน์อิสระไกรศิลป์กองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่สร้างโอกาสและมอบโอกาสให้กับทุกๆคนที่มีความฝันได้เดินไปหาฝัน ผมเชื่อเสมอครับว่า ความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ทรยศใครแน่นอน เพราะผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่อยากจะเดินไปถึงฝัน และวันนี้ผมมาถึงแล้ว มิสแกรนด์อุดรธานี ก้าวใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ เพื่อมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ขอบคุณครับ